แล้วถ้าให้คะแนนล่ะ ยี่สิบคะแนนครึ่งหนึ่งคือเรื่องที่อยู่ในบ้าน
เรื่องที่อยู่ในบ้าน ที่อยู่ในบ้านนี่ก็คงจะประมาณแปดค่ะ
เพราะว่าอะไร
ก็เพราะว่า คือไอก็ไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่แบบว่า perfect มากใช้ชีวิตไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรที่มัน ดูไม่เหมาะสมค่ะ ก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแปดคะแนนค่ะ
แปดคะแนน และ การแสดง
สำหรับการแสดงให้ประมาณเจ็ดค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าก็อย่างที่บอกค่ะ มันดีช้าไปค่ะ
มันดีช้าไปคือมันดีแล้วแต่ว่ามันมาช้าเกินไป
ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้พี่ถามอะไรโซ่นะอันหนึ่ง อ๋อถ้าได้ตำแหน่ง แล้วมีคนบอกว่ามันไม่เหมาะสมมันเป็นทุกขลาภของเราเนี่ยไอจะรู้สึกยังไง
ถ้ามีคนบอกว่ามันไม่เหมาะสม ก็รู้สึกว่า เออมันต่างคนต่างมุมมองค่ะ เพราะไอเองในในตัวเองก็รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่เหมาะสมเหมือนกัน แต่ก็คือมันก็มีส่วน part ที่รู้สึกว่าเหมาะสม แต่ว่า คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้เห็น ไม่ได้มามองเห็นใน part นั้นว่าเราเหมาะสมยังไง แต่ว่า มันก็ห้ามความคิดใครไม่ได้ค่ะ ก็อยู่ที่ว่า เอ่อถ้าถ้าได้เป็น The Winner จริงๆ ก็จริงๆมันอยู่ที่คะแนนโหวตอะค่ะ
อือฮึ
ก็แปลว่ามีคนจำนวนมากเหมือนกันที่ที่เห็นในความสามารถของเราก็ต้องขอบคุณคนพวกนั้นค่ะ
เราก็พยายามจะตั้งรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดมีคนวิพากษ์วิจารณ์
ใช่ค่ะ
คิดว่าทำได้ไหมตั้งรับได้ไหม
ตั้งรับได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่า มันก็เหมือนเตรียมใจแล้วค่ะ ไม่ว่าเป็นที่เท่าไหร่มันก็ ถึงถึงเป็นที่เท่าไหร่ออกไปมันก็ต้องมีมันก็ต้องมีกระแสในด้านที่ลบลบบ้างอยู่แล้วค่ะ ระหว่างอยู่ในบ้าน ก็ถ้าเกิดเป็น The Winner จริงๆ มันอาจจะหนักกว่า
อืม
ก็ต้องยิ่งตั้งรับเข้าไปใหญ่
ให้ดี สติเท่านั้นเอง มีอะไรพูดอีกไหมพูดกับเพื่อนว่าไงถ้าตัวเองเป็น The Winner
พูดกับเพื่อนว่า เพื่อนพวกนี้เหรอคะ
เออ
ก็บอกว่า พี่เป็น The Winner นะ
<laughs>
เออไม่ใช่ก็จะบอกว่า ก็คงจะบอกอย่างที่โซ่บอกอะค่ะว่า ความจริงแล้วความสามารถพวกเราตอนเนี้ยมัน มันไม่มันไม่ได้ต่างกันเลย แต่ละคนก็มีอะไรที่ดีของตัวเอง ซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนกันหรอก แล้วก็ ของพวกนี้มันอยู่ที่คะแนนคะแนนโหวตจริง ๆ ก็ อยากให้ ทุกคนแบบ ไม่ต้องเสียใจที่ไม่ได้เป็น The Winner แล้วก็ให้รู้ว่ามีคนรักเรามากมากมากถึงได้มาเป็นห้าคนสุดท้ายค่ะ
อ่ะแล้วถ้าเกิดเพื่อนได้อ่ะ
ถ้าเพื่อนได้ ก็จะบอกว่า ขอแชร์คอนโดด้วย
<laughs> ไม่คนละ
<laughs> ก็จะบอกว่าก็ยินดีด้วยค่ะที่ที่ได้เป็น The Winner แล้วก็ รู้ว่าทั้งสี่คนที่เหลืออยู่ก็มีความเหมาะสม มาก ๆ เหมือนกันที่จะเป็น แล้วก็ เอ่อก็อยากให้ทำเต็มที่ถ้าเกิดว่าได้เป็นไปแล้ว ก็อยากให้ รักษา เหมือนเกียรติภูมิของความเป็น The Winner เอาไว้ อย่าให้มันพังทลายลงไป เพราะว่า มันก็เหมือนเป็นชื่อเสียงของ AF เก้า ของเราด้วยค่ะ
อือฮึ